สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด การดูดวงนี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ อาจจะมีบางคนที่ตรง บางคนก็ไม่ตรง แล้วก็การที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้รับระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักที่แปด สี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้คุณว่าในสัปดาห์นี้ ไพ่ จะมีอะไรบอกกันบ้าง ทีนี้คือน้าเนี่ยสับไพ่ไปหมดละ ทีนี้เราก็มาเลือกไพ่กันเลย เก็บไพ่หน่อยค่ะ ใบแรกคือ พระเสาร์ พระราหู ใบที่สอง พระพุธ ใบที่สามมีพระอาทิตย์ พระพฤหัสบดี พระเกศ อ่ะค่ะ เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ เห็นไหมคะว่าอาทิตย์นี้จะมีดาวเสาร์กับพระราหู แล้วก็มีดาวพุธ แล้วก็มีดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี ดาวเกต ทีเนี้ย เสาร์กับพระราหูเนี่ยเจอกัน เขาเรียกว่าเป็นคู่ โชคลาภ เป็นคู่โชคลาภเหมือนกัน ทีนี้บอกว่าบางเอ่อการทำงานในอาทิตย์นี้นะ คิดว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ จะทำให้เกิดโชคลาภ หรือได้ connection ดีๆเกิดขึ้น แต่เราต้องระวังเรื่องของคำพูด การเจรจา สัญญาเอกสาร เรื่องของเช็ค คือ เวลาถ้าในอาทิตย์นี้มีการเซ็นสัญญาหรือทำอะไรต่างๆนะ ควรให้รอบคอบ อ่านสัญญาให้ละเอียดว่าเราจะเสียเปรียบเขาหรือเปล่า แม้กระทั่งคำพูดของเราเอง เราก็ต้องมีวาจาที่สุภาพ เรียบร้อย นะคิดว่าปัญหาตรงนี้จะ รุล่วงไปด้วยดีได้ คือมันก็สามารถที่จะ โฟลว์ไปได้นะคะ แล้วทีนี้ บางคนอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้ ติดต่อกับชาวต่างชาติเอง หรือบริษัทต่างชาติก็ได้ หรือบางคนอ่ะเพื่อนคุณอ่ะจะนำข่าวดีมาให้ก็ได้ หรือนำงานมาให้คุณเองก็ได้ อาจจะเป็นงานชิ้นใหญ่ก็ได้ ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ บางคนอ่ะจะมีการไปอบรมสัมมนาเรื่องความรู้ใหม่ๆ หรือบางคนก็อาจจะเป็นไปดูโครงการต่างๆเกิดขึ้น และทีนี้ บางคนเองก็อาจจะได้มีจากการเดินทาง การอบรมสัมมนาต่างๆ รวมการติดถึงการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย ก็มองว่า และบางคนเองก็การงานอาจจะต้องมีการแก้ไขอยู่บ้าง แต่นะคิดว่าในสัปดาห์นี้คุณสามารถแก้ไขได้ หรือบางคนอาจจะมีความวิตกเรื่องของการงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะมีความเครียดบ้างอะไรเงี้ย ทีนี้บางคนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นเหมือนกัน แล้วก็บางคนน่ะจะมีการ เอ่อ ได้ connection ที่น้าบอกเมื่อกี้เนี้ย หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่เดินทางไปทำบุญไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนก็อาจจะมีการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นก็ได้ บางคนก็อาจมีการสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับ สิ่งลี้ลับเกิดขึ้นได้เหมือนกัน และบางคนเองน่ะก็สามารถสัมผัสกับ สิ่งลี้ลับได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ทีนี้พูดถึงการเงินบ้าง การเงินก็บอกว่ามันจะมาเรื่องจากเรื่องของการ เอ่อ แค่จากการทำงานด้วยส่วนหนึ่ง <coughs> และมาจากการอะไรอ่ะ เอ่อ ความสามารถพิเศษของคุณเอง รวมถึงการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ สำหรับคนที่ใช้การ คำพูดการเจรจาต่างๆเนี่ย บางคนก็จะนำ เอ่อ ได้จากเพื่อนฝูงนำมาให้ก็ได้ หรือบางคนจะมีโชคลาภ เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อันนี้ก็ต้องไปดูนะ โชคลาภที่นะบอก มันอาจจะเป็นเรื่องเสี่ยงโชคก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของอย่างอื่นก็ได้ จะเป็นของกินของใช้ของสวยของงามของงามก็ได้นะคะ ต้องดูว่าของแต่ละคนในเรื่องแบบไหน อ่า บางคนน่ะ ก็ได้ จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้ มาครอบครองเอามามาบูชาก็ได้นะคะ ให้ดูของแต่ละคน หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการการไปขอเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นก็ได้ ไปขอโชคขอลาภอย่างเงี้ย นะคิดว่าอาจจะมีอาจจะอาจจะมีบางคนที่จะมีโชคมีลาภ เพราะเราไม่รู้ว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะ มีรู้ ดวงจากการเสี่ยงโชคหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเป็นการภาพรวมภาพใหญ่ ทีนี้เรื่องของความรักกันบ้างนะมองว่าคนมีคู่คนมีแฟนคนคุยกันน่ะจะมีความเข้าอกเข้าใจกันดี มีการชวนกันไปทำบุญ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่องเที่ยวที่ต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ แต่ บาง คู่ต้องบอกบางคู่ต้องระวังเรื่องความขี้หึง คำพูด ส่วนคนโสดก็อาจจะเจอจากเพื่อนแนะนำหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ หรือเจอจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ หรือการที่คุณไปอบรมสัมมนาต่างๆนะคะ อันนี้คือก็ดูกันดีๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดความกังวล แขน ปาก ท้อง กระเพาะ ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาท สายตา ความดัน เบาหวาน หัวใจ โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคลม ก็ให้ระวังเรื่องสัตว์มีเขี้ยวมีงาด้วย แล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยผึ้งต่อแตนหรือพวกตะขาบพวกอะไรพวกนี้ต้องระวังด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไปเจอคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกัน แล้วก็ที่กดติดตาม กดแชร์ต่างๆนะคะ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ถ้ามีเสียงของน้องหมาน้องแมวบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ